ค่ะ โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ จากเมื่อกี้การสลายกลูโคสแบบ in vivo หรือว่าภายในสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เราบอกว่ามีทั้งหมด สิบแปด ขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกก็คือขั้นตอนสำคัญสำคัญ จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ มาดูที่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็คือไกลโคไลซิสนะคะ ไกลโคไลซิส จากนั้นก็จะส่งไปสร้างเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A ค่ะ อะซิทิลโคเอนไซม์ A ค่ะ แล้วก็เข้าสู่วัฏจักรเครบหรือ Krebs cycle ค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการ oxidative phosphorylation ค่ะ คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมีตัวที่ชื่อว่า เอ็น เอ ดี บวกนะคะ ก็จะมีการรับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช นะคะ ซึ่งเมื่อรับเป็น เอ็น เอ ดี เอช นี้แล้วนะคะ ก็อิเล็กตรอนก็จะถูกส่งให้กับออกซิเจนนะคะ ในกระบวนการ oxidative phosphorylation ค่ะ โดยออกซิเจนจะรวมกับอิเล็กตรอน แล้วก็โปรตอนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำนั่นเองค่ะ และจากนั้นเมื่อ เอ็น เอ ดี เอช ปล่อยโปรตอนออกมานะคะ ก็จะสามารถกลายเป็น เอ็น เอ ดี บวก แล้วก็กลับไปทำงานแบบเดิมวนไปวนมาได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็เราไปเจาะลึกแต่ละขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ